สวัสดีค่ะไนท์ค่ะ คลิปนี้เรามาพูดคุยกับ ChatGPT เหมือนเคยนะครับเพื่อนขาไนท์ถามว่าเดทแรกกับฝรั่งควรมีอะไรกันไหม เรามาดูกันนะคะว่า ChatGPT เนี่ยจะตอบหรือและให้คำแนะนำกับเราอย่างไรบ้างกับสายฝอนะครับเพื่อนขากับสายฝอนะนี่เน้นไปทางสายฝอนะเดทกับฝรั่งเนาะ ควรมีอะไรกันไหมนะคะเพื่อนขาเนาะ ChatGPT ได้กล่าวไว้ว่า เรื่องการมีความสัมพันธ์ทางกายในเดทแรกนั้นน่ะเป็นเรื่องที่ขึ้นอยู่กับความรู้สึก ความพร้อมและค่านิยมส่วนบุคคลของคุณทั้งคู่ ไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิดนะคะ เพราะทุกคนมีมุมมองและความคาดหวังที่แตกต่างกันเนาะ สิ่งที่ควรพิจารณานะคะเพื่อนขาหนึ่งความพร้อมของคุณเอง ความพร้อมของคุณเองเนาะถ้าคุณรู้สึกว่ายังไม่พร้อมเนี่ย หรือว่ายังไม่แน่ใจในความสัมพันธ์เนี่ย ควรให้เวลากับตัวเองและอีกฝ่ายเพื่อทำความรู้จักกันให้ดีก่อนนะคะก็คือปฏิเสธไปก่อนนะครั้งแรกนะคือถ้าคุณไม่พร้อมคือคุณปฏิเสธไปก่อนนั่นเองนะคะเอาข้อที่2นะการสื่อสารเนาะการสื่อสาร การพูดคุยเปิดใจ กับอีกฝ่าย เกี่ยวกับความคาดหวังเนาะและขอบเขตส่วนตัวเป็นสิ่งสำคัญเพื่อนๆคะถ้าคุณรู้สึกไม่สบายใจ อย่ากลัวที่จะบอกความรู้สึกของตัวเองก็คือการสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญนั่นเองเพื่อนๆค่ะคือถ้าเรา say no ก็คือ no นั่นเองนะคะเพื่อนๆค่ะอย่าเกรงใจนะ กล้าที่จะสื่อสารนั่นเองนะข้อที่3ก็คือวัฒนธรรมและค่านิยมที่ต่างกันนั่นเองนะเพื่อนๆค่ะหากอีกฝ่ายเป็นชาวต่างชาติเพื่อนๆค่ะวัฒนธรรมของเขาเนี่ยอาจจะแตกต่างกับของเราอย่างแน่นอนนะเช่นบางคนอาจมองว่าการมีความสัมพันธ์ในเดทแรกเป็นเรื่องปกติของฝรั่งนะเป็นเรื่องปกติของฝรั่งนะในขณะที่บางคนอาจมองว่าเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาก็คือคนไทยนะว่ากันไปนะครับเพื่อนขาเนาะคือวัฒนธรรมที่แตกต่างกันเนี่ยมันมีผลนะครับเพื่อนขาเนาะ เอาข้อที่4นะคะข้อที่4ก็คือ ความปลอดภัยครับเพื่อนขาความปลอดภัยเนาะถ้าคุณตัดสินใจที่จะมีความสัมพันธ์ทางกายควรให้ความสำคัญในเรื่องของการป้องกันนะคะเพื่อนๆค่ะเช่นการใส่ถุงการใช้ถุงยางอนามัยเป็นต้นนะเพื่อป้องกันโรคติดต่อทางเพศและการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์นั่นเองนะคะรักสนุกต้องรู้จักป้องกันนั่นเองนะคะถึงเป็นเดทแรกก็เหอะเนาะ ข้อที่5นะคะเพื่อนข้อที่5คือไม่ต้องเร่งรีบครับเพื่อนค่ะไม่ต้องเร่งรีบเนาะความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า เกิดอะไรในเดทแรกนะเพื่อนขาเนาะแต่ขึ้นอยู่กับความเข้าใจและความเคารพซึ่งกันและกันในระยะยาวนะเพื่อนขานะไม่ต้องรีบบางคนก็ เนาะต้องรีบต้องลองเนาะเพื่อนขาถ้าคุณยังไม่แน่ใจเพื่อนขาขอแนะนำให้ใช้เวลาทำความรู้จักกับอีกฝ่ายให้มากขึ้นนั่นเองนะและอย่าทำสิ่งใดที่คุณไม่สบายใจหรือรู้สึกว่าถูกกดดันนั่นเองเพื่อนขาคือ แล้วแต่แต่ละคนมันก็ มีความรู้สึกนึกคิดไม่เหมือนกันนั่นเองนะบางคนก็ไม่บางคนก็ชิลๆไม่เป็นอะไรนะโอเคเดทแรกมีอะไรกันก็ไม่มีอะไรนะคือถ้าแบบว่านะถ้าแบบว่าเข้ากันได้ก็คือโอเคไปกันต่อนั่นเองถ้าเดทแรกบางทีรู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมนะเราก็ปฏิเสธไปถ้าผู้ชายมีท่าทีว่าจะถอยห่างก็หาใหม่นั่นเองนะครับเพื่อนๆค่ะนี่นะครับเพื่อนๆค่ะเอามาสำหรับสายฝอนะครับว่าควรจะมีอะไรกันในเดทแรกหรือเปล่านะคะใครมีอะไรคอมเมนต์มาได้นะคะ